มื้อนี้ได้ปลาดุกมาเด้อค่ะ จะพามาก้อยปลาดุกเนาะค่ะ ใส่บักม่วงลงไปนะคะ พริกป่นนะจ้า ข้าวคั่วนิดนึงนะคะ ผงชูรสนะจ้า ผักพวกต้นหอมสะระแหน่เนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า คนให้เข้ากันเลยนะคะ ก้อยปลาดุกใส่บักนาวพร้อมเนาะค่ะ เอ้ย อั่น ใส่อั่น หยังก็บักม่วง ออกส้มนิดๆเนาะค่ะ หอมข้าวคั่วคักเด้อจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมกินเลยนะคะ ลวกผักไว้ถ้ากินนำนะคะ ลวกผักโหมนะคะ กินกับก้อยปลาดุกแซ่บๆ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ กันจ้า ก้อยปลาดุกแซ่บๆ หอมหอมค่ะ หอมข้าวคั่ว ไผมักส้มเนี่ยก็ใส่อั่นบักม่วงหลายๆเนาะค่ะ บักม่วงที่เรายำไว้ก็ใส่เข้าไปหลายๆก็ได้ ถ้าเราบ่มักส้มหลายก็ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วแต่ผู้มัก ไปกินนำกันเลยจ้า